ยินดีต้อนรับสู่ Tangtang Channel สวัสดีค่ะ อยู่กับตังตัง Channel วันนี้ค่ะตังตังจะมารีวิวคาเฟ่ April Flavor Cafe ค่ะ ซึ่งก็ค่อนข้างมาไกลเหมือนกันนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เดี๋ยวถ้าเลื่อนขั้นเนี่ยก็จะเป็นนครมัธยมนะคะ แล้วก็ถ้าสอบติดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นนครมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวที่นี่นะคะเขาเป็นคาเฟ่สวนส้มค่ะทุกคนเดี๋ยวพามาดูข้างนอกก่อนดีกว่านะคะ ว่ามันสวนส้มอย่างไร นี่ไงคาเฟ่สวนส้มค่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่ส้มจริงเลยค่ะ มันเป็นส้มปลอม แต่ว่าเขาก็มีไว้ให้แบบว่าเราได้ถ่ายรูปสวยๆค่ะ
แล้วถ้าส้มหยุดอ่ะ
ก็กิ้งไปแล้วก็คือบ้านอยู่แถวพานน
หลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอะเนาะส้มหยุดอยู่โดยไม่มีอะไรกั้นโดนงูรัด
อันนี้มาดูแกนนิดนึง อันนี้จะเป็นส้มพันแกนเหล็กนะคะ นี่ แกนเหล็กเด็กแนว ก็นี่แหละคือเขาก็แบบทำมาให้มันเป็นต้นส้มนะคะ เราจะได้มาถ่ายรูปกันแบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราต้องไปหามุมถ่ายรูปก่อนแหละ ก็คืออันนี้เป็นโซนด้านนอกนะคะ ก็เป็นโซนสวนส้ม ก็สามารถแบบว่าถ่ายรูปได้เก๋ๆ แต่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  ทุกคนค่ะแดดแรงมาก คือตั้งมาที่นี่ตอนประมาณแบบใกล้เที่ยงใช่ไหมเพราะฉะนั้นแดดมันก็จะแรงมากนะคะ แล้วแดดแรงๆแบบนี้เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าวิตามินซีหรือว่าส้มเนี่ยนะคะ ดีต่อผิวค่ะ แต่ว่าวันนี้ส้มเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอ รู้ไหมคะว่าอะไรเข้มข้นกว่าส้ม
ทุเรียน
ส้ม <laughs> นี่ cathydoll วิตามินซี day cream and วิตามินซี spot serum นั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ได้ต้องมาแบบเก็บถึงนครปฐมนะ7-Eleven นะคะ เพียง 39 บาทเท่านั้นเอง ตัวนี้เนี่ยช่วยลดเลือนนะคะ ริ้วรอยจุดด่างดำแล้วก็ลดฝ้ากระด้วยนะคะ เท่านี้ก็จะแบบว่าผิวก็จะกระจ่างใสนะคะ ประดุจว่ากินส้มไปทั้งหมด 10 ต้น แต่ว่าไม่ต้องกินถึง 10 ต้นนะ เพราะว่ามันมีวิตามินซีเนี่ยเข้มข้นรวมกันนะ อันเนี้ย ไอตัว spot serum เนี่ยนะคะ มีวิตามินซี 48,000 ไมโครกรัม ส่วน day cream เนี่ยมีวิตามินซี 16,000 ไมโครกรัม รวมกันก็ 64,000 ไมโครกรัมค่ะ ไม่ต้องกินส้มเป็นส่วนนะ ก็จะได้วิตามินซีเข้มข้นมาแล้วค่ะ เก็บส้มมาได้แล้ว หลังจากโซนสวนส้มเมื่อกี้นะคะ ที่เราเข้าไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วเนี่ย มันก็จะมีโซนนั่งด้านนอกด้วยนะ ก็จะเป็นเหมือนศาลาด้านนอกนะคะ แล้วก็มี ไร่ใครก็ไม่รู้ <laughs> หมายถึงว่าไร่สวนแบบนี้ แล้วก็มีเรือด้วยนะ แต่ตังไม่รู้ว่ามันลงได้เปล่า ปกติมันก๋วยเตี๋ยวห้อยขาใช่ปะ เฮ้ยมีปลาด้วยอ่ะ ถ้ามันไม่ร้อนนะคะ มันก็จะเก๋ๆ สามารถมาห้อยขาได้ ข้างในร้านเนี่ยก็น่ารัก แล้วก็เป็นสไตล์มินิมอลสีขาวๆนะคะ เดี๋ยวตังๆพาเข้าไปดูในร้านดีกว่าว่าจะมินิมอลแล้วก็น่าถ่ายรูปขนาดไหนรวมถึงของกินด้วยค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยเริ่มหิวแล้ว นี่ คือกินตอนแรกอะรู้สึกว่าหุ้ยอร่อยสดชื่นนะคะ พอปลายๆอะรู้สึกเหมือนกินยาแก้ไอ เหมือนกินยาแก้ไอรสส้มเลยอะ ตัวนี้นะคะเป็นครีม Orange Summer ค่ะ เป็นตัวชาแล้วก็มีรสส้ม แล้วก็มีไซรัปพีชนะคะ จะได้เติมวิตามินซีให้ร่างกาย ในระหว่างที่เรารออาหารนะคะ เราจะมา รีวิวเนื้อครีมกันนิดนึงดีกว่าค่ะ แต่จะบอกว่าซองนี้นะมาแพ็คคู่แบบนี้นะคะ ราคาแค่ 39 บาท ที่ 7-Eleven เลยนะคะ ทุกสาขาเนี่ยไปดูได้เลยนะ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะกันนะคะ กับวิตามินซี day cream นะ ตัวนี้วิตามินซีเข้มข้น 16,000 ไมโครกรัมกันเลยทีเดียว วิ หอมกลิ่นส้มค่ะทุกคน ส่วนอีกอันนึงวิตามินซี spot serum นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบว่าใสๆกว่าหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเห็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะ มีวิตามินซีเข้มข้น 48,000 ไมโครกรัม สำหรับตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ ลดเลือนจุดด่างดำค่ะ ก็ทากลางคืนนะ ใช้คู่กัน ตัวนี้ทาเช้า ตัวนี้ทากลางคืน ตัวนี้ทาเช้า ตัวนี้ทากลางคืนค่ะ ตอนนี้เรามาเติมพลังกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่ว่าเติมผิวพรรณให้สวยแล้วนะคะ นี่ตังมาสั่งข้าวผัดกุ้ง แล้วก็มีราดหน้า แล้วก็มีเกี๊ยวซ่านะคะ อันนี้ไม่ใช่โซดานะคะ แต่ว่าซ่าเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเกี๊ยวซ่า มาเลย กรอบมาก คือตัวข้างนอกเนี่ยกรอบมากนะคะ แล้วก็ข้างในยังแบบชุ่มๆ แล้วก็หมูหวานมากเลยค่ะ อันนี้เหมาะกับคนที่แบบ ชอบเกี๊ยวซ่ากรอบๆ เดี๋ยวเรามาลองชิมข้าวผัดกุ้งของที่นี่ดูนะคะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็คือมีเครื่องเยอะนะ มีแบบข้าวไข่คะน้ากุ้งแครอทค่ะ ก็แค่เลยนะตังว่าเหมือนรสชาติแบบอาหารตามสั่งที่เราคุ้นชินอ่ะ เขาก็ปรุงมาเข้มข้นนะ ไม่ได้จืดเลยอะ เป็นเมนูง่ายๆที่ อร่อย มาถึงของหวานแล้วค่ะ เราตังสั่งไป2อย่างด้วยกันนะคะ มีสตรอเบอรี่ชีส cake นะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นครัวซองไข่เค็มค่ะ ไม่พลาดไข่เค็มจริงๆเลย คือเห็นไข่เค็มแล้วแบบอุ๊ยมาพอดีเลย ขอบคุณค่ะ คือสำหรับของหวานที่นี่นะคะ ก็จะมีเป็น honey toast นะ แล้วก็มีเป็น cake แล้วก็ครัวซองค่ะ ซึ่งตังอ่ะเห็นครัวซองไข่เค็มแล้วเป็นคนชอบกินไข่เค็มไงก็เลยแบบว่าไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวเรามาชิม อันนี้ก่อน หรืออันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนกันนะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ชีส cake ค่ะ ซึ่งตังก็จะไม่กินสตรอเบอรี่นะคะ อ๋อ ก็จะเป็นตัวชั้นของชีส cake แล้วก็มีแครกเกอร์อยู่ด้านล่างนะคะ โอเคนะ ก็อร่อยดีค่ะ แต่ว่าตัวแครกเกอร์เนี่ยก็จะไม่ได้กรุบกรอบขนาดนั้นนะ แต่ว่าความเปรี้ยวของชีสอะไรเงี้ยก็คือตังว่าโอเคเลย อร่อยเลยค่ะ อุ้ยกรอบมาก โอ้มีไส้อยู่ อร่อย <laughs> คือเขาไปอุ่นมาใช่ไหมคะ มันก็เลยยังมีความแบบอุ่นๆ เหมือนเพิ่งอบเสร็จใหม่ๆ แล้วก็คือมีไส้ของไข่เค็มอยู่ด้วยนะ นี่เห็นปะ ซึ่งตัวไข่เค็มตัวเนี้ยนะคะ มันจะเพิ่มความแบบเค็มๆ นัวๆ มันๆ ให้กับครัวซอง แล้วคือยิ่งตรงกลางครัวซองที่มันแบบพองๆอ่ะ พอเรากัดเข้าไปแล้วมันแบบมันนุ่มอ่ะ ตัวไข่เค็มก็คือมีรสชาติของไข่เค็มค่อนข้างหนักนะ แบบบางร้านมันจะเบาๆ เป็นวิญญาณวิญญาณใช่ไหม แต่เนี้ยคือรู้สึกว่า ไข่เค็มยังค่อนข้างหนักอยู่นะคะ แต่ไม่ถึงกับคาว ตัวครัวซองนุ่มมาก อร่อยอร่อย ตรงนี้ก็คือเป็นขุมทรัพย์ไข่เค็มค่ะทุกคน มันสีส้มเหมือนแบบวิตามินซีเลยเนาะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย นี่มันไหลมาแล้ว และนี่ก็คือ April Flavor Cafe ในวันนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจนะก็มาได้นะคะ แถวนครปฐมนะขับรถมาก็อาจจะไกลนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ได้รับภาพไปลง IG อย่างแน่นอนนะสำหรับใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ tangtang ด้วยนะ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนอย่างไรนะคะ หรือว่าอยากเห็นตังตังทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ วันนี้ตังขโมยส้มกลับบ้านแล้ว